เอาเวรกรรมกู โอ้โห เฮ้ยอยู่หลังกล่อง
ของนี้มันยิงไม่เข้าเห็นมันยิงตั้งนานละไม่เข้าเลย
มันจะเข้ายังไงดูมีกี่ชั้น กองมันภูเขาเนี่ย